สวัสดีครับอยู่กับผมนุรถไถมือสองนะวันนี้มีรถมาจัดโปรนะครับของแถมอุปกรณ์เยอะมากนะครับหลายรายการเลยนะครับอันดับแรกนะครับรายการที่1 KUBOTA B1600 ใบดันหน้า หลังคา แปลงแขน ผานไถ หางตัดหญ้า โรตารี่7อย่างแล้วนะผมส่งให้ฟรีอีก500โล8รายการนะครับ165,000 165,000 บาทนะครับหางตัดหญ้าที่ให้ไปนะครับของใหม่ขนาด90เซนติเมตรนะครับเอาไปถึงก็เราแปลงแขนให้แล้วเรียบร้อยนะครับอยู่ในรายการ สามารถใส่แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวเติมน้ำมันหัวเกียร์ให้พร้อม นะครับ อันดับต่อมานะครับเป็นโรตารี่นะครับโรตารี่ด้านหลังเนี่ยจะมีกระบอกนะครับกระบอก ไฮดรอลิกนะ ฝนก็จะตกแล้วมืดๆหน่อยนะครับขนาดกว้าง1เมตร30นะครับนี่กระบอกไฮดรอลิกสามารถต่อพ่วงเข้ากับรถได้เลยนะครับในรายการนี้ ถัดมานะครับถัดมาก็จะเป็น ด้านหลังนะครับมีการแปลงแขนมาแล้วเรียบร้อยนะครับสามารถ ใส่กับอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นตัดหญ้าผานไถอะไรเราได้หมดนะครับหลังคานะครับ หลังคา นี่สภาพดีๆแล้วก็เบาะนี่จัดการหุ้มให้แล้วใหม่นะครับ สีสันรถเนี่ยครับสีเดิมๆนะครับเก็บสีล้อสีตะแกรงข้างไปนะครับ คันนี้เครื่องยนต์3สูบ16แรงนะครับโฟวินนะครับขับเคลื่อน4ล้อ ใบด้านหน้าเนี่ยโอ้โหสวยๆนะครับ ใหม่กริปใหม่กริป ผานไถนะครับใหม่ๆ นะครับใหม่ๆ ตัวนี้ผานไถ3ใบหรือถ้าท่านใดอยากจะแบบว่าเอ้ย ผมไม่เอาอันนู้นอันนี้สามารถตัดรายการออกได้นะครับ165,000 บาทนะครับเรา จัดเซตให้แบบเซตนี้ตั้งตัวเลยนะครับ ใช้งานได้หมดไม่ว่าจะดันจะไถจะปั่นดินจะตัดหญ้านะครับ แทบจะครบคันเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับใครที่สนใจนะครับลองเข้ามาดูก่อนได้ครับมาดูก่อน ร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายอำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีนะครับเบอร์โทรศัพท์ผมขึ้นอยู่ด้านบนครับ082 238 8443นะครับทางเราไม่ได้ขายอย่างเดียวนะทางเรายังรับซื้อรถไถด้วยนะครับท่านใดที่มีรถไถเก่าส่งไม่ไหวส่งไม่หมดติดไฟแนนซ์อะไรเงี้ยเรารับซื้อหมดนะครับทั่วประเทศ 082 238 8443 ครับร้านเราเนี่ยตั้งอยู่ตำบลลำนารายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ ลองสตาร์ทให้ฟังเสียงสักหน่อย คันนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบเลยนะครับ3สูบ16แรงม้าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับใครที่ หาเอาไปใช้งานนะ นี่เดี๋ยวพามาดูด้านนี้ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดู มืดๆหน่อยนะครับ พอดีตอนนี้ประมาณ 11 โมงกว่าๆนะครับ แต่ว่าบรรยากาศเหมือนตอนเย็นเลย ล่าสุดฝนตกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ดูเครื่องดีนะครับ ไม่มีไอระบายเลย เครื่องดีนะครับ เครื่องดี มองเห็นไหม น้ำเนื้อไม่มีดันนะครับ น้ำไม่มีดัน นี่ เดี๋ยวเร่งเครื่องให้ดูสักครู่นะครับ โอเค นานๆเราจะได้จัดโปรแบบนี้นะครับ ผมดับเครื่องก่อน นานๆจะได้จัดโปรแบบนี้ใช้คำว่าเป็นโอกาสพิเศษเลยก็ได้นะครับ นี่เป็นคันแรกนะครับ ที่เราจัดโปรไปในรอบของช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวจะอาจจะมีอีกหรือยังไงนะครับ เดี๋ยวผมต้องหารถก่อนนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่รถก็ ถ้ามาจากญี่ปุ่นจะไม่มีใบดันมา อันนี้ก็เป็นการใส่ไปแล้วให้แล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ใครที่หาอยู่หรือสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ 0822388443 นะครับ ถ้าฟังไม่ทันดูด้านบนได้เลย ฝากไว้ด้วยนุรถไถมือสองนะครับ ล่าสุดฝนจะตกแล้วเรียบร้อย วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ